เซต0 38ครับลบ27ครับลบเลข7ลบเลข2ครับบวก56ครับ บวกเลข6บวกเลข5ครับบวก21ครับบวกเลข1บวกเลข2ครับ บวก11ครับบวกเลข1บวกเลข1ครับลบ54ครับลบเลข4ลบเลข5ครับ ลบ30ครับลบเลข0ไม่ต้องลบอะไรนะครับแล้วก็ลบออกเลข3นะครับข้อนี้ตอบ15นั่นเองครับ สวัสดีครับเด็กๆวันนี้มาพบกับคุณครูเท่เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคุณครูจะพาพวกเราบวกลบเลขหลัก10นะครับซึ่งมีโจทย์ยาวๆนะครับเด็กๆอนุบาล3ก็สามารถฝึกบวกลบเลขแบบนี้ได้นะครับเมื่อเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลย ขั้นตอนที่1นะครับเด็กๆจะต้องฝึกทบทวนนับนิ้วในหลักหน่วยก่อนนะครับหลักหน่วยคือมือขวานะครับมือซ้ายคือหลัก10เลยครับมือขวาคือหลักหน่วยมือซ้ายคือหลัก10ยื่นมือขวาออกมาครับไว้ข้างหน้าตัวเองนะครับเซต0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ10ประกอบไปด้วยเลข1และเลข0เนาะ11 12 13นะครับแบบนี้นะครับเมื่อเด็กๆนับนิ้วจนคล่องแล้วเด็กๆก็สามารถฝึกบวกลบเลขหลัก10แบบโจทย์ยาวๆได้เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ข้อสีชมพูนะครับ17บวก51ลบ13นะครับ17นะครับ บวก51ครับบวกเลข1บวกเลข5ลบ13ครับลบเลข3ลบเลข1ตอบ55นั่นเองครับ ข้อต่อไปครับ ข้อสีน้ำเงินนะครับ เซต0 62เลข6เลข2บวก34ฝั่งนี้เลข2นะครับบวกไปอีก4ครับบวกไปอีก1 2 3 4นะครับฝั่งนี้บวกไปอีก3ครับก็คือเลข3ลบ45ลบเลข5ลบเลข4ตอบ51นั่นเองครับ ข้อต่อไปครับข้อสีฟ้านะครับ เซต0 82 82นะครับลบด้วย31นะครับ ลบเลข1ลบเลข3บวก42บวกเลข2บวกเลข4ตอบ93นั่นเองครับ ข้อต่อไปนะครับ ข้อสีเขียว เซต0 97ลบ55ครับลบเลข5ครับลบเลข5ครับ บวก30ลบ31ครับลบเลข1ลบเลข3ตอบ11นั่นเองครับ ข้อต่อไปครับ ข้อสีเขียวอ่อนนะครับ เซต0 55บวก21ครับ21ประกอบด้วยเลข2และเลข1บวกเลข1บวกเลข2บวก23ครับบวกเลข3บวกเลข2ครับลบ65ครับ ลบเลข5ลบเลข6ครับตอบ34นั่นเองครับ ข้อต่อไปเลยครับ ข้อสีเหลืองนะครับ เซต0 65 65บวก31บวกเลข1บวกเลข3ลบ46ลบเลข6ลบเลข4บวก13บวกเลข3บวกเลข1บวก25บวกเลข5บวกเลข2ข้อนี้ตอบ88นั่นเองครับ ข้อต่อไปเลยนะครับ ข้อสีแดงครับเซต0 84ลบ32ครับลบเลข2ลบเลข3ครับ บวก16ครับบวกเลข6นะครับฝั่งนี้บวกเลข6นะครับ บวกเลข1ครับ ลบ57ครับลบเลข7ลบเลข5ครับ บวก33ครับบวกเลข3บวกเลข3ครับ บวก50ครับ บวกเลข0บวกเลข5ครับลบ82ครับลบเลข2ลบเลข8ครับข้อนี้ตอบ12นั่นเองครับ ว้าว ข้อต่อไปครับ ข้อสีเลือดหมูนะครับ เซต0 79ลบ53ครับลบเลข3ลบเลข5ครับ ลบ15ครับลบเลข5ลบเลข1ครับ บวก63ครับบวกเลข3บวกเลข6ครับ บวก25ครับบวกเลข5บวกเลข2ครับลบ84ครับลบเลข4ลบเลข8ครับ บวก11ครับบวกเลข1บวกเลข1ครับข้อนี้ตอบ26นั่นเองครับ ว้าว ข้อต่อไปเลยนะครับข้อสีเทาครับ12เซต0 12บวก25ครับบวกเลข5บวกเลข2ครับ บวกอีก10ครับบวกเลข0บวกเลข1ครับ ลบ36ครับลบเลข6ลบเลข3ครับบวก53ครับบวกเลข3บวกเลข5ครับ บวก35ครับบวกเลข5บวกเลข3ครับลบ74ครับลบเลข4ลบเลข7ครับข้อนี้ตอบ25นั่นเองครับ ข้อต่อไปเลยนะครับ38เซต0 38ครับลบ27ครับลบเลข7ลบเลข2ครับบวก56ครับ บวกเลข6บวกเลข5ครับบวก21ครับบวกเลข1บวกเลข2ครับ บวก11ครับบวกเลข1บวกเลข1ครับลบ54ครับลบเลข4ลบเลข5ครับ ลบ30ครับลบเลข0ไม่ต้องลบอะไรนะครับแล้วก็ลบออกเลข3นะครับข้อนี้ตอบ15นั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมครับถ้าเด็กฝึกบ่อยๆฝึกนับนิ้วตั้งแต่0ถึง9จนคล่องนะครับหรือแบบฝึกหัดที่1แบบฝึกหัดที่2นะครับหรือวิธีการฝึกนับนิ้วเบื้องต้นอยู่ที่คลิปเก่าๆนะครับหรือว่า นักเรียนสามารถฝึกนับนิ้วแล้วก็ฝึกทำโจทย์จากหนังสือจินตคณิตเล่มที่1นะครับเล่มสีม่วงและก็เล่มสีแดงเล่มนี้ได้นะครับซึ่งมีเนื้อหาเหมือนกันนะครับปกคละสีนะครับทั้ง2เล่มนี้มีเนื้อหาเหมือนกันเรียนง่ายมากๆนะครับฝึกนับนิ้วให้คล่องแต่อนุบาล2อนุบาล3ก็สามารถบวกลบเลขหลักสิบที่มีโจทย์ยาวๆแบบนี้โดยไม่ต้องตั้งโจทย์บนกระดาษและเด็กๆสามารถใช้นิ้วฝึกบวกลบเลขให้คิดเลขเร็วแบบจินตคณิตได้และพบกับครูเท่ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ